มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ หกถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันพุธ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวมนะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น หก กันยายนชาววันพุธ คุณได้ไพ่ห้าดาบค่ะ วันนี้การรู้จักยอม การรู้จักถอย จะทำให้คุณอยู่รอด บางสิ่งบางอย่าง เราต้องประเมินตัวเราก่อน กำลังเราสู้ไหวไหม ทหารเนี่ย คนนี้ ถ้าเขาสู้ เขาตาย ก็หนีไปดีกว่า นี่คือการจะทำอะไร ถ้าเรารู้จักประเมินกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ เราจะอยู่รอดค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่ต้องไปขัดแย้ง มี มีเรื่องกับใครนะคะ อยู่แล้วก็พิจารณาตัวของเราเอง กลับมาดูตัวเราเองว่าเรา อ่า ต้องทำอะไรบ้าง เกี่ยวกับชีวิตของเรา เราไม่เปรียบเทียบไม่ไปมองใครนะคะ วันนี้เรากลับมาที่ตัวเรา มาพิจารณาตัวของเราก่อน ถ้าจะไปสู้จะออกไปทำอะไร เราพร้อมแค่ไหน เท่านี้ค่ะวันนี้ อย่าดึงดัน อย่าเป็นคนดื้อ อ่า บางทีเราดื้อที่จะทำอะไร โดยที่เราน่ะไม่มีความรู้ ไม่มีความพร้อม ไม่มีกำลังที่เพียงพอ คุณแพ้นะคะ กลับ กลับมาคิดก่อนค่ะ วันนี้ห้ามดื้อค่ะ อ่า มาถึงวันที่เจ็ด Justice ถ้าใครมีคดีความวันนี้ คุณชนะนะคะ การติดต่อเจรจาการตกลงทำสัญญา เป็นลายลักษณ์อักษรจะดีที่สุดค่ะวันนี้ ทำให้ถูกต้องไว้ก่อน ทั้งสองฝ่าย เราจะได้สบายใจนะคะ เอาเพราะทุกอย่างในโลกนี้ มีการเปลี่ยนแปลงทุกเวลาทุกนาที คำสัญญาด้วยคำพูด อาจจะ เมื่อถึงวันหนึ่งเกิดปัญหามา ก็ต้องมีกฎหมายมาตัดสิน ถ้าเรามีลายลักษณ์อักษร ก็สามารถยืนยันได้นะคะ วันนี้จะทำอะไรให้มองถึงอนาคต ว่า หรือว่าทำให้มันชัดเจนไว้ ด้านความรักก็ สำหรับคนโสด คุณจะเจอคนที่ใช่ แล้วก็ตัดสินใจในวันนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน การ ให้เกิดความสมดุลทั้งสองฝ่าย เป็นเวลาเป็นข้อตกลง ใครจะช่วยเลี้ยงลูก ช่วยทำงานบ้าน หรือว่าดูแลพ่อแม่ ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันไปเลยนะคะ ไม่ให้เกิดความลำเอียงค่ะ ชีวิตก็จะราบรื่น มาถึงวันที่แปดค่ะ ชาววันพุธคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้า เรื่องการงานอาจจะติดขัดล่าช้า เลื่อนออกไป วันนี้อาจจะไม่ได้ทำ อาจจะมีสาเหตุเจ็บป่วยไม่สบาย หรือฝนตกหนักอย่างนี้ช่วงหน้าฝนนะคะ มีเหตุต้องเลื่อนเกี่ยวกับการงานนะคะ แต่งานก็ยังอยู่ วันที่เก้าค่ะ ชาววันพุธได้ไพ่เดอะมูน ความวิตกกังวลใจไปล่วงหน้า ความหวาดกลัว เกิดจากจิตใต้สำนึก แต่ละคนชีวิต ก็ผ่านอะไรมามากมาย เราอาจจะโดนหลอก โดนโกง โดนหักหลัง โดนทรยศ หรือว่า มองคนอื่น ที่เขาเคย ผิดพลาดล้มเหลว แล้วพอมาถึงเราก็อาจจะวิตกกังวลใจ กลัวอย่างนี้นะคะ การออกจาก ความกลัวอย่างแรกคือ ต้องไม่กลัว ฟังเหมือนง่ายนะคะ ให้เข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง แล้วก็อย่ากลัวค่ะ ให้สร้างความมั่นใจด้วยการทำสิ่ง ที่ถูกต้อง ถูกต้องทั้งกฎหมาย ถูกต้องทั้งศีลธรรม เราก็ไม่เดือดร้อน ตัวเอง ไม่เดือดร้อนแล้ว ผู้อื่นก็ต้องไม่เดือดร้อน วันนี้หรือวันข้างหน้า คุณจะไม่กังวลใจค่ะ เอ่อ เราทำดีที่สุดแล้วในหน้าที่ ที่เรา ทำ ความกังวลก็จะหายไปส่วนหนึ่งค่ะ ไม่ต้องกลัว แก้ไขความกลัวคือไม่กลัวนะคะ มาถึงวันที่สิบ ชาววันพุธได้ไพ่เด็กถือถ้วย วันนี้คุณได้ความสุข ความพอใจ ความสมหวัง อาจจะเพิ่งเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการ เริ่มได้มาแล้วล่ะ ความรักก็รู้สึกรักเขาคนนี้แล้วล่ะ เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน อาจจะได้บุตรที่ดีมาเกิด หรือว่ามีแล้วเขาเป็นเด็กดี ไม่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ อย่างนี้นะคะ เขารู้หน้าที่ในการเป็นลูกที่ดี ตามที่เราสั่งสอนเขา หรือว่าตามที่เราเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ วันนี้เรียกว่าคุณมีความสุข ความสบายใจค่ะ พลังงานที่แม่หมอนำมาบอกจากหน้าไพ่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชม ขอบคุณช่อง YouTube ที่ให้โอกาสสื่อสารกับผู้คนทั่วโลก ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ